สวัสดีครับ กลับมาพบกับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ EP ที่ 37 นะครับผม วันนี้ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาถึงวันที่ 20 พฤษภานะครับ ประมาณ 8-9 วันนะครับ ที่หายไป <laughs> ก็คือหลังจากนี้เราจะอัปเดตเป็นรายอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่ารายได้ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ รูปอะไรขายได้บ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ฝากนิดนึงแล้วกันไม่ได้ฝากนานแล้ว <laughs> ฝากงาน VJ ออนไลน์นะครับ ใครที่สนใจที่จะเป็น VJ นะครับผมเนี่ยเป็นเอเจนซี่แล้วก็เป็นหัวสังกัดโดยตรงนะครับ สามารถสมัครกับผมได้นะครับ อายุ 16 ปีขึ้นไป แล้วก็ทัศนคติดีไม่ใจร้อนนะครับในการทำงาน ผมก็จะ พิจารณารับเข้ามานะครับ 16 ปีขึ้นไปก็ทำได้แล้ว แค่ไลฟ์สดก็ได้ตังค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอเช่นเคยนะครับ สักครู่นะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่ Shutterstock ก่อนนะครับ ตอนนี้มี 94 โหลดแล้วนะครับ วันที่ 12 วันศุกร์นะครับ วันศุกร์มี 4 โหลดนะครับ ก็เป็น Wooden Table ที่มาใหม่นะครับ 0.17 เหรียญนะครับ อันนี้เพิ่งถ่าย 17 เมษายนนี่เอง แล้วก็ภาพน้ำส้มนะครับ 0.12 ภาพนี้ก็ฮอตฮิตมาก ขายได้ไวมากจะ 50 โหลดแล้ว แล้วก็ภาพ background อันดับ 2 ในพอร์ตนะครับ 0.10 นะครับ 272 โหลดทั้งหมด แล้วก็ Wooden Table ใหม่เหมือนกัน 0.10 นะครับ เมื่อปลายปี 2022 ก็ถือว่าไม่นานนะ ก็ขายได้ 2 โหลดแล้ว ไปกันต่อวันที่ 13 วันเสาร์มี 1 โหลดนะครับ 0.59 ก็เป็นภาพสตูดิโอที่ถ่ายแบบเป็นฉาก กระดาษสีขาวๆเรียบๆนะครับ เป็นตอนลึกเข้าไป ก็มี 9 โหลดแล้ว ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเพิ่งถ่าย 12 มกรามี 9 โหลด ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วันอาทิตย์ก็มี 1 โหลดนะครับ Wooden Table อันเก่า 0.10 นะครับ อันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ วันที่ 15 มี 5 โหลดนะครับ วันจันทร์ 0.59 นะครับ เป็นภาพน้ำเก่าๆ ภาพหนึ่งนะครับ ถ่ายเมื่อปี 2020 นะครับ ภาพนี้ก็มี 10 โหลดแล้ว แล้วก็ 0.59 เหมือนกันนะครับ ก็เป็นภาพเดียวกัน เป็นภาพ background สีดำอันดับ 2 นะครับ เมื่อกี้ แล้วก็ภาพน้ำที่ใส่สีผสมอาหาร 0.17 นะครับ เป็นภาพเก่า นะครับ ก็มี 2 โหลด background สีดำ 0.14 นะครับ ก็ background เก่านะครับ แล้วก็ภาพน้ำ 0.12 เป็นน้ำส้มนะครับ น้ำส้มที่ใส่สีผสมอาหาร อุ้ย ใส่สีผสมอาหารนะครับ เมื่อถ่ายเมื่อ 24 กุมภาก็มี 2 โหลดนะฮะ ต่อไปวันที่ 16 มี 5 โหลดนะครับ มีภาพ 0.14 มีภาพน้ำที่เป็น อันนี้เป็นน้ำ จริงๆเป็นน้ำใส่สีผสมอาหารเหมือนเซตเมื่อกี้ของวันที่แล้ว เพียงแต่ว่าผมจะใส่คำว่า oil เป็นน้ำมัน ผมใส่ keyword เป็น oil นะครับ ก็เพิ่งมีโหลดแรกนะครับ แล้วก็ background สีดำ 0.14 นะครับดำแบบ มันจะเป็นไอ้นี่ เป็นเก้าอี้สำนักงานสีดำๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นรอยปื้นๆ เป็นริ้วๆขึ้นมานะครับ ก็ภาพนี้ก็ขายได้บ้างนะครับ แล้วก็ 0.10 wooden table นะฮะ ไอ้ wooden table อันนี้เนี่ย หลังจากที่ผมขายได้โหลดแรกก็ตามมาติดๆเลยนะ 3-4 โหลดแล้ว 0.10 อันนี้ผ้าเป็นริ้วๆนะครับ เพิ่งถ่ายวันที่ 1 เมษาก็มีโหลดแล้ว แล้วก็ผ้าเป็นริ้วๆ เป็น background blur นะครับ 0.10 สีผสมเมื่อ 8 พฤษภาก็ขายได้แล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 17 วันพุธนะครับ มี 5 โหลดนะครับ 0.21 นะครับ เป็นภาพน้ำเมื่อมกรานะ ยังไม่นานนี้ก็ขายได้แล้ว แล้วก็ภาพโหลน้ำเก่าๆนะครับ 0.14 นะครับ มี 4 โหลด แล้วก็ภาพ background pink gold นะครับ 0.14 นะครับ ตอนนี้ 158 โหลดแล้ว แล้วก็ภาพน้ำเก่าๆ 0.10 นะครับ สมัย 2020 นะครับ รูปเก่าก็ยังขายได้บ้างประปรายนะครับ แล้วก็ background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ สีดำ 0.10 นะครับ จะ 400 โหลดแล้วนะ รวมกัน แล้วไปต่อกันที่วันที่ 18 มี 7 โหลดนะครับ ดูรูปแรกเลย Wooden Table ที่ขายดีที่สุดในพอร์ต 11.12 เหรียญนะครับ โอ้โห เยอะมาก 11.12 เหรียญ เดี๋ยวนะ ขอคำนวณแป๊บหนึ่ง ถ้า 1 เหรียญเท่าไหร่ 1 เหรียญประมาณ 33 300-400 บาท น่าจะได้ แล้วก็ background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตสีดำ 2.94 เหรียญ ในวันนี้เนี่ย ขายโหลดใหญ่ได้เยอะนะครับ background สีชมพูแดงๆ 0.22 นะครับ background เก่า แล้วก็ background สีดำนะครับ 0.14 นะครับ background เก่าเหมือนกัน แล้วก็ background สีดำอีก 0.14 นะครับ น่าจะเป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับ แล้วก็ Wooden Table ที่ขายดีที่สุดอันดับที่ 2 ในพอร์ต 0.10 รูปนี้นะฮะ จะ100โหลดแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ภาพน้ำสีส้ม 0.10 ไปต่อกันที่วันที่ 19 นะครับ ขอดูเวลาหน่อย โอเค ยังได้ ก็ 0.87 นะครับ เป็น background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตอีกแล้ว ภาพเทียน 0.78 นะครับ เทียนเก่าๆ แล้วก็ภาพน้ำ 0.17 ภาพน้ำอะไรก็ไม่รู้ แต่ได้ตั้ง 8 โหลด <laughs> แล้วก็ภาพน้ำสีชมพู 0.15 อันนี้ก็เอาไปย้อมนะครับ เป็นน้ำสีครามทั่วไป โอเค อันนี้ก็ 19 เนาะ จริงๆยังไม่ถึงวันที่ 20 นะ เมื่อกี้ผมพูดผิดไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Adobe กันต่อเลยนี่ Adobe ตอนนี้ก็ขอ refresh 1 ครั้ง ตอนนี้มี 41.20 เหรียญนะครับ 472 โหลด เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่วันที่ 10 12 นะ 12 จนถึง 20 มา โอเค ก็มีนี่ครับ มีภาพป๊อปนะครับ เป็น background ภาพเป็นริ้วๆสีแดง 0.36 แล้วก็ภาพ background ใหม่ที่เป็นสีผสมระหว่างสีฟ้าเขียวๆกับสีน้ำเงินนะครับ 0.36 เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนึง วันนี้น่าจะไม่ต้องตัดคลิปละมั้ง แล้วก็นี่ภาพป๊อปเหมือนกันนะครับ background สีแดง 0.25 แล้วก็ภาพกึ่ง bokeh นิดๆนะครับ สีเขียวนะครับ 0.36 เป็นภาพเก่าๆที่กำลังมาแรงตอนนี้ของผม แล้วก็ภาพป๊อปอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ภาพป๊อปกลับมาขายดีครั้งหนึ่ง 0.36 แต่ว่าช่วงนี้ราคาจะเบาเบาๆมากนะครับ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆสีเขียวทึบๆมืดๆนะฮะ 0.69 วันนี้ก็เพิ่งถ่ายไม่นานครับ จะเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ แล้วก็ background สีทองน้ำตาล 0.25 ครับ ทองเหลืองๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะถ่ายนานแล้วเนาะ แล้วก็ผ้าเป็นริ้วๆ อันนี้ก็อันใหม่ 0.25 นะฮะ ออกทองทองขาวขาวทอง อันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆ แล้วก็ background สีฟ้าที่ขายดีอีกภาพหนึ่ง 0.69 นะครับ แล้วก็ภาพน้ำสีส้ม ภาพใหม่ 0.25 แล้วก็ภาพป๊อปขายรัวพร้อมกัน 2 ภาพ 0.25 และ 0.99 นะครับ ภาพ background สีดำ 0.41 ภาพป๊อปอีกแล้ว ช่วงนี้ภาพป๊อปขายดีมาก 0.99 นะครับ แล้วก็เป็นภาพ background กึ่ง bokeh สีดำๆส้มๆ แดงๆ นิดๆ นะครับ 0.25 เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นภาพเก่า เพิ่งขายได้นะมันจะมีความ bokeh นิดๆ นะครับ แล้วก็ภาพน้ำนี้ก็เก่าๆ นะครับ 0.29 แล้วก็ภาพป๊อปนะครับ ภาพป๊อปนี่ 0.36 แล้วก็ภาพ background อันเดียวกันกับสีเขียวเมื่อกี้นะ แต่ว่าคนละสีผมย้อมสีนะครับ 0.99 แล้วก็ภาพ background สีแดงที่มันเป็นแบบ motion นะ เป็นเหมือนไหลลื่นกำลังแบบเคลื่อนไหว 0.36 แล้วก็ เดี๋ยวขอตัดก่อนดีกว่า กลัวจะเกินนะครับ ขอตัดก่อน โอเคครับมากันต่อนะครับ ก็คือภาพต่อมานะครับ เป็นภาพแนว environment ก็คือแนวแบบว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ 0.69 ก็เป็นเหมือนกับว่าผมเนี่ยเอามือไปตั้งไว้แล้วก็เอา ดินปุ๋ยดินนะครับ ตั้งใส่มือแล้วก็เอาต้นหญ้าแถวนั้นนะมาปักไว้เหมือนปลูกต้นไม้นะครับ ก็ขายได้แล้วเพิ่งทำไม่นานแล้วก็ wooden table ภาพใหม่ 0.36 ขายได้แล้วเหมือนกัน wooden table ผมก็ทำซ้ำๆนะทำเป็นใบไม้ทุ่งหญ้าเขียวๆอ่ะเป็นธรรมชาติ มันก็ยังขายได้ แล้วก็ภาพที่เป็นเบาะหลังรถคันเก่าของผมนะครับ ก็ขายได้ 0.36 แล้วก็ภาพเทียนนะครับ 0.25 อันนี้เป็นภาพเทียนเก่า เพราะว่าเทียนนี่ไม่ได้ถ่ายเลยเป็นปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังของเก่ายังขายได้ฮะ ภาพ background ภาพเป็นริ้วๆนิดๆที่เป็นออกสีชมพูม่วงๆ 0.36 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาพใหม่หรือเก่าเนาะ แต่ก็น่าจะไม่นานมากนะ แล้วก็ภาพ background สีแดงๆ ชมพูนิดๆ 0.25 อันนี้ก็ในพอร์ตก็ขายดีเป็นอันดับ 3 อันดับ 4 แล้วก็ภาพแนวโฮโลแกรมนะครับ 0.69 นี่ โฮโลแกรมก็ขายได้รัวๆ นี่โฮโลแกรมที่สร้างขึ้นเองแบบกากๆนะ แล้วก็ภาพ 0.25 นะครับ ภายในรถคันใหม่ของผมที่ผมซื้อมา ตอนนี้ก็แล้วผมก็เอามาทำเป็นโฮโลแกรมเห็นไหมครับ ขายได้แล้วเหมือนกัน ทำแบบมั่วซั่วนะฮะ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆสีเหลืองทอง 0.36 นะครับ ภาพเก่า แล้วก็ อันนี้ภาพใหม่นะ ภาพเป็นริ้วๆเหลืองทองเหมือนกัน 0.99 อันนี้ภาพใหม่ อันนี้ภาพนี้สวยผมชอบมาก ผมชอบมากนะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จไปอีก1วัน <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ